เรามาอยู่กันที่ออสการ์ผมมาครับ
โอ้โหมาถึงกับออสการ์นะครับ
ออสการ์ได้ลิชคิงแล้วครับคราวนี้แต่ฮีโร่ดีครับ แล้วเจอกับทางของยอกครับ
โอ้แล้ว
อันนี้จะ
ผีเป่าก่อนเสมอครับ ยังไงก็เสมอครับ
เสมอฮะอย่างนี้จะเสมอครับ
ยังไงก็เสมอครับอย่างนี้ โอ้แล้วมาทางยอร์กซารอนนะครับ จุดจบแห่งความหวังนะฮะ
ครับ
แบบบางทีกด hero power ไปปุ๊บเอาตัวไม่ถูกต้องมาหมดหวังเลยครับ
ครับ
เศร้าเลยอะไรอย่างนี้
จริงครับโอ้โหโอ้แต่นี้บอร์ดของโอ้ออสการ์นี่
ทีนี้
แต่อาจจะยังไม่แช่ก็ได้ครับ เพราะว่า
ผมว่าซื้อแล้วก็มา buff ทางสองสามก็โอเคอยู่นะครับ
อืมก็ได้ครับหรือว่าแต่ว่าแต่มันแต่มันจะเป็นปัญหาเดิมคือเราจะใช้โกไม่คุ้มนะครับ ก็เลย
ใช่ครับ
เลือกเป็นการ
แล้วก็ freeze เอานะครับ
ครับแล้วก็นี่ครับออฟฟิศเออฟิศเอาโอเคครับได้อยู่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ทางฝั่งลูกของออสการ์ผมก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมฮะ
นะมีมีความมีความน้ำส้มน้ำแดงเนี่ย
น่ารักครับ อะไรน้ำส้มหลอดสีแดง
ครับ ครับ
<laughs> เป็นไปได้นะฮะ
ครับ
โอตาตานี่
เดี๋ยวรบกวนทีมงานดูให้นิดหนึ่งได้ไหมครับว่าตอนนี้มีเผ่าไหนที่โดนแบนบ้างครับ
ใช่ครับ ผมว่าดูจากบอร์ดตอนนี้น่าจะ Elemental หรือเปล่าครับ
ครับคืออ่ะอันนี้เขาอยู่ครับ Elemental อยู่
อ๋อไม่โดนแล้วครับไม่โดน
Elemental Murloc
Demon หรือเปล่าครับ
Elemental Murloc ยังอยู่นะครับในในบอร์ดนี้ของเรา
Dragon ด้วยครับ เมื่อกี้ก็เจอ Dragon
ครับ
โอ้แต่อีลิเสียเปรียบนะครับ ทางที่อ่าทางที่ไม่ได้ up level นะครับ เมื่อกี้พอเขาซื้อสองตัว
โอ้ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าเป็นอี
แต่แต่ก็แต่ก็ดันเสมอกับทาง Lich King นี่คือแบบ
อ่าตอนนี้อาจจะเป็น
อ่า
Demon กับโจโจสนะที่โดนแบนนี่ครับขึ้นมาแล้วครับกราฟิกของเรานะครับ
ขึ้นแล้วครับ Demon Pirate นะฮะ
ต้องบอกว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นสองเผ่าที่น่าจะอ่อนที่สุด ใน <laughs> Battleground ตอนนี้แต่ก็แต่ก็เล่นได้หมดนั้นเออนี่ครับ
แต่ผมว่า Pirate นี่คือถ้ามันเกิดนะครับ มันจะหยุดยากมากเลยครับโตมันจะโตแบบ
ใช่ครับ ถ้ามันเกิดไม่ได้ตีก่อนนะอ่าครับ
ใช่ครับโตมันจะใหญ่แบบ big big เลยครับ
ส่วน Demon นี่เป็นเผ่ากลางเกมแล้วครับคือถ้าถ้าลากถึง late ยังไงก็สู้ชาวบ้านไม่ไหวนะ
โดนโดน Murloc bully ครับ
ใช่โดนทุกอย่างเลยครับโดน Elemental Bully ได้หมดมาครับตัวก่อนของเราครับเจ็ตเป็นอ๋อเจ็ตเป็นยอกนะจอห์นโดเป็น
อ๋อ
Infinite Toki ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ tier ต่ำเช่นเดียวกับวันดีครับต้องบอกว่า
เพราะว่าถ้าถ้า
ตาตาตานี้เนี่ยฮีโร่ tier ต่ำกันเยอะนะอาจจะมีตัวเลือกไม่ดีอย่างเช่นของสกรีมเป็นอเล็กซาซ่าครับปาโตยาวเป็นฮีโร่
ใช่ครับ อเล็กทราซา
tier กลางอย่างอย่างอาร์นอสดอมูครับ
แรดแรดคิงก็มีครับ
ครับแล้วอย่างวันดีก็เป็น
แรดคิง
tier กลางๆค่อนไปทางต่ำ ส่วนซิดาโกซ่าของเซนเนี่ยก็ถือว่าเป็นฮีโร่ tier กลางที่เล่นไม่ง่ายครับ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้า freeze ถูกจังหวะก็จะได้ตัว core ที่แบบค่อนข้างมี stat สูงกว่า
อ่าใช่ครับ
ปกติอะไรอย่างนี้ครับ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดมองจากฮีโร่อย่างเดียวเฟทัลดูดีที่สุดครับ เพราะว่ายังได้อีลิสครับ เฟทัลออสการ์ครับได้ฮีโร่ต้องบอกเป็น tier หนึ่งนะ
แต่ว่าสกรีมนี่ผมว่าเขาเล่นสายเสี่ยงครับ ถ้าเขาเล่นอเล็กทราซาใช่ไหมในเมื่อถึง tier ห้าปุ๊บเนี่ยถ้าเขา discover ได้มาริกอสสักหนึ่งตัวนี่คือเกมจะพลิกเลยนะครับ
ขึ้นมังกรสองตัวนะ อ๋อไม่เดี๋ยวมันมันเป็นมันเป็นมังกร tier ห้าป่ะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อมันต้อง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 ได้เป็นตัวนี้ต้องได้เป็นตัวเรเซอร์กอก่อนเนาะเพราะว่าเพราะว่าคาริกอต้องไป
ใช่ครับ
turn ต้องไป tier หก
ไม่ใช่หมายถึงว่า hero power ของทางอเล็กทราซานะครับ
อ๋อครับ
มันจะ discover ทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
มังกร มังกรสองตัวครับ
มังกรสองตัวทุก tier อะไรอย่างนี้
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ใช่ครับก็คือ
ถ้าได้ได้คาริกอสก็ก็ไปเร็วได้
ก็คือเรียบร้อยครับเขาชนะเลยเหมือน
ครับ เจตกับวันดีครับเจอนะครับ
เจ็ดกับวัน
บอร์ดบอร์ดใกล้ๆกันด้วยนะตอนนี้
เขามี Guardian มาเลยครับมังกรสองสี่
ครับ Gryff Guardian ตัวนี้โอ้แต่อันนี้เจอกับเจอกับจอห์นโดครับ
โอ้ย เขาได้เปิดก่อนครับยัง
เผาก่อนครับแล้ว
ได้เปรียบฮะ
ตัวนี้ตีตาโอ้อย่างนี้อย่างนี้สบายครับอย่างนี้ชนะแน่นอนครับ
ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มเลยครับยืนยิ้มเลยฮะ
แค่ว่ากี่ damage เท่านั้นครับ
ใช่ครับโอ
โอ้ตีไม่ฉลาดด้วยค้รับโอ้โหตีไปตีไม่เข้าตัวเวลนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คือแบบบอกเลยว่าเจ้าหุ่นยนต์โง่แกทำให้ฉันดูแย่
ดูดูแย่เลยนะจอห์น
<laughs> จอจอห์นโดบอก
จอห์นโดว่างานหนักแล้วครับเพราะว่าตัวฮีโร่เองก็ไม่ได้แข็งแกร่งนะตัวของ Infinite Toki ต้องบอกว่าโทคิเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับไอ้กาลาคอนเวอร์ชันแย่กว่า
ใช่ครับ ใช่ครับมันจะเก่งต่อเมื่อมัน tier ห้าเพื่อ roll หา tier หกอะครับ
อะไรอย่างนั้นหรือหรือว่าสี่โลหะห้านะแต่มันก็จะสุ่มเหลือเกินครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับเจ็ต้
โอ ย
เจ็ดเจ็ดแช่ได้นะครับสวยครับเจ็ด
หรือหรือถ้า tier หกมันก็จะออก tier หกสองตัวอย่างนี้ครับเวลามัน roll กด skill hero power มันจะไม่เหมือนกาลาคอนนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับมันมันมันเวลา refresh มันจะได้ minion ที่ tier สูงกว่าหนึ่งตัว
แน่นอนการันตีไว้อะไร
ครับ แต่ว่ามันต้องแบบไอ tier ที่สูงกว่าเราก็ไม่ช่วยไงได้ตัวไหนนะ
มันก็มันก็กระจอกกาลาคอนอยู่ดีครับ
คือต้อง ใช่เพราะการละครมันไล่สูตรนะครับ hero power อันนี้มันต้องกด
ใช่ครับ
กดสองนะโทคิดจะกดสองแล้ว
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งอ่าครับผมขอบคุณครับก็ตอนนี้ครับของเจตต้องว่ามีอนาคตนะเพราะว่าบอร์ดหน้านี่คือทั้ง Defecto Bot และไอตัว Replicating Menace ที่พร้อมแล้วครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ตัวของเจตพร้อมจะ พุ่งไปสาย mech ใน turn หน้าแล้ว
เมกดีวายชิลนี่คือเมอร์ล็อกนี่ร้องไห้เลยนะครับ
ครับมันมันเป็นบอร์ดน่ารำคาญอย่างแต่เราก็เห็นจอห์นโดเล่นไปนะก็คือแบบลากถึงที่สองได้นะครับแต่คือ
ใช่ครับ
mech ก็เป็นอีกเผ่าที่ไม่เก่ง late game แต่กลาง game จะเก่งมาก
อุ้ยแต่ว่าทางฝั่งของสกีมนี่แปลกนะครับปกติคนเล่นอเล็กทราซ่านี่ <laughs> ต้องโดนบูลลี่เลยครับต้น game
ใช่ครับอันนี้ถือว่าเอาตัวรอดได้ดีฮะ
โอ้โหแล้วดูบอร์ดครับ อุ้ยแต่เผาสวยฮะ
เผาสวยมากครับ
แล้วเปิดมาตีเซนเซเหรอครับอ๋อไม่ใช่ตีถ้วยฮะ
ตีดีครับ
ที่ทางกรรมนะครับแล้วก็ trade กันไปไม่คุ้มฮะไม่คุ้มฮะ
ไม่คุ้ม
เริ่ม
อย่างนี้เดี๋ยวนะครับโอ้
อุ้ย trade สวยครับ
อย่างนี้เจ็ตชนะครับ
ชนะเฉยเลยฮะ
ครับ เจ็ตชนะครับ แต่ก็เจ็บเจ็บหนึ่งบวกสองบวกสามไม่เจ็บไม่เยอะครับ
โอ้ ฮา ฮายีน่ากินแมวครับเมื่อกี้
ครับ
กินไปสองสามตัว
กินเต็มเต็มเลยฮะโอ้โหต้องเฟทัลอาการไม่ดีครับได้ฮีโร่ดีก็จริงครับแต่ว่า
อิ่มอิ่มเลยฮะ ใช่ครับโอ้ยมังกรมาโอ้โหหน้าหยิบ
โอ้โห perfect มากเลยครับ
หน้าหยิบทุกตัวหยิบทุกตัวยังได้แล้วยกเว้นทางฝั่งของไอ
Elemental ใช่ Elemental ใช่ครับหยิบใช่ครับหยิบสามได้เลยครับ
เอเมนทัลครับ ใช่ครับหยิบสาม
เอาดูครับความแม่นโอ้โหแม่นนี่ต่างหากครับ
โอ้ ยแม่นด้วยฮะยอก
ยกแม่นเหลือเกินครับ
นี่จุดจบความหวังหรือเป็นผู้เริ่มความหวังก็จะยอก
นั่นเลยครับเหมือนเหมือนให้ความหวังกับเจษนะที่ตายที่แล้วจบอันดับสุดท้ายตอนนี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็
บอร์ดดีแล้วนี่ครับเจอกับวันดีอีกแล้วครับ
ไม่ครับออสการ์เจอวันดีครับเจอด้วยกัน
อ๋อโทษทีครับออสการ์ครับโทษทีครับโอ้โหแต่บอร์ดของออสการ์ต้องบอกว่ามัน
อุ้ย
มันยังไม่ค่อยสามัคคีนะ
รอรอ triple แล้วครับทางฝั่งของวันดี
ครับทั้งคู่เลยฮะ
โอ้แต่ลิชคิงนี่ใส่ทาง hero power ให้กับไอเซลเลต
ฮีโร่โอเคแต่ว่าแต่บอร์ดของวัน
ฮีโร่นะครับ
สูสีครับบอร์ดนี้เพราะว่าเป็นบอร์ดที่ไม่ค่อยเหนียวทั้งคู่นะ เพราะเมอร์ล็อกนี่ก็ขึ้นชื่อแต่ว่าเลือดน้อยนะ แต่ว่าทองของวันดีจะมีตัวซาโรลิสนะครับเจ็ดห้าที่พอจะฝากผีฝากไข้ได้แล้วเขา
ใช่ครับ ผมผมว่าออสการ์มีสิทธิ์ชนะสูงเพราะว่าเขามีดีวายชิลสองรอบนะครับ
อ่าก็
ถ้าสมมติว่าเมอร์ล็อกถอด
ถ้าถ้ามันถ้ามันเข้าถูกตัวเนี่ย
ใช่ครับถ้า trade ไม่ดีก็คือแตกเลยครับเมอร์ล็อก
ครับ ไปฮะตัวแรก
เพราะเลือดเขาน้อยฮะ
ไปครับเข้าตรงไหนครับ
แต่ stat โดยรวมทางฝั่งของ วันดีเยอะกว่านะครับ
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วเมื่อกี้คือให้โล่สวยด้วยฮะ
ครับไปเข้า Palace Golem ตัวอย่างใหญ่ฮะโอ้นี่ครับนี่ครับปัญหาโอ้โหแล้วนี่ครับ
เดี๋ยวนี่ครับนี่แหละฮะเนี่ย ดีวายชิลกอดครับ
วันดี ตีไม่ค่อยฉลาดด้วยครับ
โอ้แล้วชนะเฉยเลยฮะ
โอ้โหครับ
เสมอหรือเปล่าครับ
โอ้โห
โอ้ชนะครับ
เฉือนวิวครับ ออสการ์ครับ
ใจเต้นตึกๆเลยแล้วโอ้แล้วโดนตัวสามเลย
ครับ
tier สามอะ
ใช่ครับสามสามหกครับต้น
หก damage ไปเลยวันดีครับ
game วันดีครับ
จุก
วันดีนี่ต้องดูครับตอนนี้หมุนมาเป็นในส่วนของอะไรนี่อะไรตัวนี้อันนี้อันนี้เผาอะไรวะ Elemental Elemental เนาะแต่นี่ครับเมื่อกี้ที่เขาแช่ไว้ครับ
Elemental ครับ Elemental ครับ เขาน่าจะกดอัพ Hero Power แล้วหา
แล้วหาห้าเลยใช่ครับ
tier
ถ้าเกิดหาห้านี้จะได้เป็นพวกตัวนี้นะครับเป็นตัวไอ้คิงบาร์เกิลนะถ้าจะเหมาะกับเบอร์ล็อกหรือว่าจะเล่นเป็นแบบ
ใช่ครับ
ลองดูครับ
เอาได้บารอนเฉยเลยฮะ
บารอนตรง
โอ้ใครยังไงหยิบบารอนก็คุ้มครับตาเนี้ย แล้วก็ไปแล้วก็เขามี
อืม
Selfless Hero อยู่แล้วไงครับก็ถ้าหยิบบารอนมาจะได้สอง
อ่ะโอเคครับอ่าอ่าโอเค
ดี วาย Shield
อ่าโอเคครับถือว่าเอาตัวรอดไปก่อนได้แล้วก็เดี๋ยว
ดีที่สุดในนี้แล้วแหละครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าตัวอื่นก็พึ่งพาไม่ได้นะ
<laughs> วันดีคือค้างอันนี้คือไม่ได้คิดนะคือแบบกำลังอดคุยกับตัวเองอยู่ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
อะไรเนี่ย
<laughs> คือห้าดาว
จังบอทนี่คือจังสมชื่อครับเป็นเป็นเป็นตัวห้าดาวที่ค่อนข้างจะแย่นะ
เขาเคยเก่งนะครับจังบอดตอน
ใช่ครับสมัย
game มาใหม่ๆ
ใช่แต่ก่อนเก่งมากนะแต่นี้แต่นี้กลายเป็นจังของจริงแล้วอะ
ก็ชื่อเขาก็บอกอยู่ครับจังบอด
จังบอทจริงๆครับ
มันมีช่วงหนึ่งคือหายไปเลยครับเอาเขาเอาออกใช่ไหมฮะ
ถ้าเขาตัวไหนครับเขาเอา
จังบอดครับ
ไม่ได้เอาออกนะครับแต่ว่ามันมันเขาเขาเขา up จากสี่เป็นห้ามันก็เลยแย่ลงเนี่ยแต่ก่อนอยู่สี่มันก็จะเก่งอยู่นะคือมัน
อ่า ใช่ครับเพราะว่าเจอบ่อยแล้วก็
ครับ
ถ้ามันได้สามตัวมันจะเป็นสี่แล้วมันบวกแบบปีศาจเลยแต่มันก็แพ้แซบอยู่ดีนะครับสุดท้าย
ครับ ครับ ครับแต่ต้องอันนี้บุคคลที่น่าเป็นนี่ครับเหมือนกับตารางกลับกันเลยนะดูดิครับปาโตยาวสกรีมและเฟทัลมาอยู่ในโซนเนี่ยกลายเป็นว่าสี่คน top four เมื่อกี้อยู่โซนล่างแล้วครับตอนนี้ต้องดูครับว่าจะมีใครพลิกขึ้นมาได้ไหม
ที่คนเลย ใช่ครับ เพราะว่าฮีโร่เขา tier ต่ำเขาเล่นยากแต่ว่า Fatal Error นี่คือแปลกนะครับฮีโร่ tier สูงแต่คะแนนอยู่ต่ำอันนี้แปลกครับ
ครับอาจจะต้องดูอาจต้องอาจจะอยู่ที่ minion ที่ค้นพบแต่โหเนี่ยครับเดี๋ยวนะ
โอ้โหนี่แล้วบารอนครับ
นี่ comp ของ นี่คือ comp ของทางปาโตเยาครับ
จะ comeback หรือเปล่าครับโอ้โหอลิมอนทออาละวาดครับเมื่อกี้
สบายเลยครับอย่างนี้ปาโตเยาโอ้โหอันนี้อันนี้หนักนะครับห้าบวกสี่บวกโอ้โหเยอะมากๆครับ
โอ้โหหนักเลยครับ เกือบยี่สิบ damage สิบแปดครับ
สิบแปดโอ้โหวันดีกระอักเลยครับเจอเข้าไปกลาง game แบบนี้ โอ้โห
สั่นกลัวเลยครับตอนนี้วันดี
โอ้โหปาโตเยามีมีมีพลัง comeback แล้วฮะ
มาตัวอย่างนี้แต่ว่าคอมเขาพร้อมครับเมื่อกี้ดูจากฝั่งเมื่อกี้
ครับพร้อมมากครับของของปาโตเยาตรงวันดีต้องบอกว่าสถานการณ์ค่อนข้างคับขันแล้วครับ
เอาละ ไม่ได้ขับขันเลยแย่แล้วครับเพราะว่าถ้าเขาโดนอย่างรอบเมื่อกี้อีกรอบนึงคือเขาออกจาก
ครับ
game เลยครับอ๋อเจ็ตกับวันดีมาเจอกันฮะ
โอ้โหแล้วแล้วเจ็ตนี่ ไหลไหลอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้คือค่อนข้างโหดครับเออ
ไม่ stat น้อยนะครับแต่ว่ามี ดี วาย คิว สองตัว ผมว่าถ้าเขาจะได้เปรียบเขาต้องหยิบทางฝั่งของไอ้ดราก้อนตัวนั้นมาครับน่าจะน่าจะต้องขายทางไอ้มังกรตัวเล็กไป
อ่า
สามสี่ที
อ่าได้ดีครับดี
แล้วก็ลงทางฝั่งของอ่าซุดที่แปลงร่างเป็น
อ่าใช่ครับอันนี้ก็สวยครับลงลงเซรุสได้นะ
เอ้าเขาดันเขาดันขายตัวนั้นทิ้งครับ stat
เออเอา
stat ลดแทนที่จะเอาตัวนั้นไปเป็น taunt
อืมอืม
กันให้ให้ทางฝั่งของบอทไม่ตายนะครับไอ้หุ่นยนต์ไม่ตาย
ครับ อืม
แต่ดันเลือกที่จะแบบ
นั่นดิครับอันนี้ต้องดูครับว่า
อันนี้เขาคิดพลาดหรือเปล่าเขาเหมือนเขาเอ
นั่นดิครับ
เอฟ เค แบบเอ้าขายผิด อะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ส่วนฝั่งแต่ฝั่งของวันดีก็บอด
โอ้วันดีผมว่าบอร์ด stat รวมๆวันดีสูงกว่านะครับ
แต่ว่า
อ๋อเขาเลือกที่จะ
อย่างนี้ก็ได้ครับเอาเลือกจะ reset ครับแต่จะแช่ไหมไม่แช่อย่างนี้
ใช่ครับ ไม่น่าจะไม่ได้เล่น ดี วาย Shield ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่แชร์
ครับถูกครับไม่แช่
เพราะว่าถ้ามีมังกรตัวนี้แล้วก็เล่น ดี วาย Shield แล้วก็แบบ
โอ้เฟเท่าก็อาการหนักแล้วครับเหลือสามครับ จะไหวไหมเนี่ย
<laughs> เผลอแป๊บเดียวเหลือสามเลยครับ
เผาไปโอ้โหบารอน้ไม่ตายเลยครับ
โอ ย เผาแม่นแต่ไม่ตายนะครับ
ครับ
แล้วให้
โอ้แต่แต่ว่าเป็นให้โล่ไม่ค่อยให้ตัวสปอนไม่ดีนะ พี่เต้อยากที่อยากพี่เต้ต้องตายไง
<laughs> พี่เต้ไม่ตายนะ
พี่เต้ไม่ตายนี่งานหยาบของวันดีแล้วครับ โอ้โหอันนี้นี่ไม่น่าเอาไม่น่าเอาอยู่นะครับเนี่ย
โอ้แต่ว่าวันดีจะตายแล้วครับเนี่ย
น่าจะมีโอกาสสูงครับเพราะว่า
ผมว่าผมผมว่าตายครับ
มีทั้ง Bronze Warden มีทั้งตัวของ Defectobot นะถ้าสองตัวนี้ยืนยืนอยู่ได้ครับ
ผมว่าตายฮะ
ครับน่าจะไม่ไหวครับ
เฮ้ยเหลือว่ารอดป่ะครับ
เหลือไหม
เหลืออยู่ฮะเหลืออยู่โอ้โหเหลือสองครับ
เหลือโอ้โหเหลือสองครับโอ้ยเจ็ตแต่เจ็ตต้องบอกว่า game นี้มาดีมากครับ
เจ็ดเสียดายแล้วครับเมื่อกี้แบบ
อืมนี่เกือบ
เกือบ finish ได้แล้ว
ครับเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเก็บ ถ้าเมื่อกี้วันดีแพ้เนี่ยต้องบอกว่าโอกาสเข้ารอบแทบจะเป็นศูนย์นะครับ
ใช่ครับ เอาปาโต้เหยาบินไปแล้วครับ
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยเกิดอะไรขึ้น
โดน โดนใครตบไปครับเนี่ย
โอ้ยเมื่อกี้งงเลยครับปาโต้เหยาเราเมื่อกี้บอร์ดดูดีมากเลยนะ
เมื่อกี้อาจจะเป็น lucky shot หรือเปล่าครับที่เขาชนะ เป็นไปได้หรือครับแบบแบบ
เออแต่แต่แต่เมื่อกี้บอร์ดเออนั่นสิครับหรือว่าหรือว่าเขาไปเจอแต่ต้องบอกว่า ก็ต้องไม่เซนก็ต้องออสการ์หรือเออโอเคครับ bug ครับ
เอ้ากลับมาเฉย
bug ครับ bug bug
อ๋อ bug ใช่ไหมฮะ
อ๋อก็งงครับเขาไม่น่าตายนะ
เออเพราะว่าเพราะว่าบอร์ดเขาคือแบบปีศาจค่อนข้างปีศาจอยู่นะครับ
โอเคครับ ใช่ครับ
อ๋อไม่ตายกลับมาแล้วฮะเขาเมื่อกี้เมื่อกี้เขาเป็นเป็นลมไปเฉยเป็นลม
ครับ เป็นลมเป็นลมเป็นลม
วูบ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 
<laughs> วูบฮะก็แต่งงเลยนะไม่มันไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะ
จู่ๆก็วูบอะไรอย่างงี้
ครับ ส่วนบันดีจริงตอนนี้เหลือสองสกรีมก็ไม่ดีนะครับสกรีมนี่ขึ้นห้าแล้วก็จริงครับแต่ต้องดูว่าจะรอดไปถึง
อ่า
late game หรือเปล่านะ
ผมว่าถ้าถ้าสมมติว่ารอบต่อไปเจอสกรีมแล้วสกรีมมีคาริกอนแล้วก็เอ้า
ไปแล้วครับพูดถึงไปแล้วครับเรียบร้อยโหสกรีม
เอ้า มัน bug หรือเปล่าครับเพราะว่า game ยังไม่เริ่มเลยครับเขาไปก่อน
ไม่ไม่อันนี้อาจจะบอกอัปเดตช้านิดนึงนะครับเพราะมันมันมันใช้มันเป็นโปรแกรมนะก็สกรีมนี้ต้องบอกว่าชะตาคนละเรื่องเลยนะครับ
อ๋อได้ใช้นี้ใช่ไหม เขาเอา waifu ผมไปตายแล้วครับอเล็กทราซา
ครับจากครับจากแชมป์ จากแชมป์ตาแรกกลายเป็นบ๊วยตาสองไง
เขาเรียกว่าต่อให้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเนาะ
เดี๋ยวไม่สนุกฮะ
ต่อให้ได้สนุกนะ
อ่าใช่ครับ
อย่างเงี้ยมันแล้วครับเนี่ย
ไม่ผมว่าเขาเอาอะไรคือว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกอเล็กทราซาผมไม่เข้าใจ
แต่เจ็ตนี่ต้องโอ้เจอกับโอ้โหนี่ครับคุณจอห์นโดของเรานี่
อือหือแซปอาละวาดครับ
แต่ต้องบอกว่าบอร์ดนี้ของจอห์นโดเอาเรื่องครับ
ใช่ครับ
น่าจะน่าจะชนะได้ครับต้องดูครับแต่ต้องแต่ต้องดูต้องดูต้องดู
โอ้แล้วแล้ว
defect ตัวนี้ครับว่า
ใช่ครับ
ว่ามันดี reset ได้แค่ครั้งเดียวเนี่ยนะครับต้องดูว่าตีแม่นหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะไปตีทางฝั่งของแซปนะครับโอ้ยโอ้โหแล้ว เรียบร้อยฮะทางฝั่งของโอโตบอทตายครับ น่าจะชนะครับทางฝั่งของ
อัน
จอห์นโดนะครับชนะน่าจะชนะ
ต้องดูโอ้โหตีโอ้โหแต่ต้องโอเคครับอย่างน้อยก็เจ็บน้อยหน่อยนะสำหรับเจสครับแต่แต่โดนเปิด first blood จนได้เอาเฟเท่าก็ไปครับโอ้โหเอ้าไป
โอ้ เอา ตัวเต็ง
ไปกันหมดครับคนที่ติด top four ใน map แรกครับตอนนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าทุกคนเก่งหมดครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยครับ
ใช่ครับสิบหกคนนี่แน่นๆทุกคนนะ
ใช่ครับหมายถึงตัวแน่นเหรอครับ
ฝีมือฝีมือ
อ๋อฝีมือเน้นใช่ไหมฮะไม่เขารี
ฝั่งของเจ็ตเองต้องบอกว่าตัวที่ขายได้คือสองตัวขวานะครับ
อุ้ยออสการ์ครับดูคอมออสการ์ครับ
อุ้ยอุ้ยออสการ์เป็นคอมดีไป
เขามีเขามีหนึ่งมังกรกับ double มังกรนะครับ
ครับออสการ์ก็น่าสนใจครับตอนนี้พยายามออสการ์พยายามหาคู่อยู่ครับ
หาคู่นี่คือหาแฟนเหรอครับ
คือ อันนั้นพี่ก็ทำอยู่ครับ
อ๋อไม่ใช่แค่ออสการ์ใช่ไหมฮะ
โอ้นี่ไงมาแล้วครับ triple
อ๋อ triple มาแล้วฮะ
ตัวนี้ไปแล้วครับ Draconic Enforcer จะแช่เลยครับ
โอ้แล้ว force เลยครับใครได้
แช่เพราะว่าจะเอาโล่จากตัว
โอ้โห แล้วได้เขา
ไม่เข้าไม่เข้าสักตัว
เขาเปลี่ยนไปเล่นโนมิไม่ทันแล้วครับ
ไม่น่าทันแล้วฮะ
ถ้าหยิบทางโนมิมาเพื่อ
เพื่อ
แต่ว่าผมสังเกตไม่เอ้ยหรือเขาจะไปเปลี่ยน
อุ้ย
Elemental Late Game ครับ
ก็ยังพอได้แต่มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับต้องดูครับ
เพราะว่าตรงนั้นก็มี Elemental หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีทางไอ้ มอจโดโมด้วยนะครับ ที่แบบไอเวลาลง
อ่าใช่ครับอืม
แล้วก็ buff ตัวซ้ายสุด
อย่างที่บอกอย่างที่บอกครับอันนี้ก็คือเก็บไว้เป็นทางเลือกเนาะ
แต่ว่าตอนนี้คือแร็กนารอสนี่มินิแร็กอะครับ ไม่ค่อยเก่งแล้วฮะ
ครับ ครับดิวแบ็กไม่เก่งนะครับพอขึ้นหกแล้วกลายเป็นว่า
โดน nerf ครับ
โดน nerf ค่าค่าพลังอีกนะเป็นเหลือสี่สี่แล้ว
แต่แล้วก็เอฟเฟกก็คือจะไม่จะไม่ใช่ตาม tier เราแล้วนะครับ เป็น tier ของ minion ที่เราซื้อครับ
อ๋อเหรอครับเอ๊ะอ๋อครับ
ใช่ครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเราซื้อ
เออ
Elemental tier หนึ่งมาเนี่ย
อ่า
เราก็จะได้แค่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งหนึ่ง ผมแบบเศร้าเลย
ดูออสการ์ครับออสการ์ที่ต้องบอกว่าตานี้ถือว่ามือขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับ อุ้ยแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับ
ครับคือฝั่งของเจ็ตครับก็ยังแน่นอยู่ฮะด้วยยอกซารอน
โอ้เรา trade มาจังหวะนี้
โอ้เดี๋ยวนะแต่ของออสการ์ดูนค่อนข้างเหนียวแน่นครับแต่ว่าของฝั่งของเจ็ตเองก็ยังยังมีตัว Defecto Bot ที่พยายามจะแบกอยู่ครับแล้วก็ตัวของทาง Enforcer เองก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นมาอ้าวโดน
แล้วก็เผาโอ้ไม่เผาครับเพราะไม่ตายฮะ
อ้าวโดนซะแล้วครับ อย่างนี้จะเสร็จทางเจ็ตนะครับ
ไม่ไม่ครับน่าจะถ้าสมมติว่าไอ้บอทนี้ไม่มีดีวายอ๋อเรียบร้อยแล้วฮะชนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สูสีนะครับ อันนี้
ถ้าสมมติว่าค่าโอ้เรียบร้อย trade พลาดครับ
เดี๋ยวนะโอ้โหโอ้โหอันนี้เดี๋ยวนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะ
ชนะเฉยเลยฮะ โอ้โห ทางฝั่งของ
ของเจ็ต
ยอร์กนะครับเจ็ตชนะเฉยเลยครับ
ของเจ็ตครับโอ้โหเทรดเฉียวกันนิดเดียวจริงๆนะ
อือหือ
อือหือ
แล้วโดนทีแบบเจ็ดแปด damage
ครับมันก็เริ่มมันก็เริ่มมีผลนะ โอ้เซนกับวันดีบินไปแล้วครับโอ้โหเรา
<laughs>
รวดเร็วครับเซนนี่ที่ห้าสองตาติดแล้วครับส่วนวันดีนี่ที่หกกับที่เจ็ดต้องบอกว่าอาการหนักครับ
บิน วันดิน
ตาหน้าของวันดีคิดว่าต้องชนะอย่างเดียวครับถึงจะมีลุ้นเข้ารอบนะอ่ะโอเคครับมาดูนี่ครับออสการ์นำโด่งเลยครับตอนนี้สามสิบ ห้า
up level หรือเปล่าครับ เป็นไปได้ที่เขาจะ up level หรือเปล่า
ครับดูครับอ่าส่วนนี่ครับจอห์นโดนี่ก็เหนียวนะ
โอ้ยโอ้ triple ครับทำ triple ได้เฉยฮะ รออะไรล่ะครับ ออสการ์บอก โอ้เขาได้ triple มาหนึ่ง
อะไรครับอู้ ไม่เดี๋ยวนะเขามีมังกรเยอะนี่ครับมีไหมแต่เลเซอร์กรตัวนี้จะช้าไปหรือเปล่า
ผมว่าเลเซอร์กอช้าไปแล้วครับในตอนนี้ผมว่ามันมาช้าไปหน่อย
นะ แต่ถ้าเกิดเล่นมูลซอนเนี่ยก็ไม่ต้องดูว่าตายแล้วเขาเจอใครนะ
ผมว่าไอ้ Travel Tempest นี่ก็โอเคนะครับ
ถ้าเล่นอะไรมันเท่าก็ก็รับได้ครับ
เขามีโนเขาจริงเขามีโนมิอยู่แล้ว จริงเขาสามารถเปลี่ยนไปเล่น Elemental ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่า อ๋อเปลี่ยนเลยครับ โอเคเขาเปลี่ยนแล้วครับ
ครับไปครับ
เขาหมดศรัทธาในดราก้อนแล้วครับ
อ้าวไปแต่ต้องบอกต้องบอกว่ามังกรเขาก็ยังไม่ค่อยใหญ่นะก็เปลี่ยนได้ก็คือถ้าเกิดเก็บมังกรก็เก็บไว้แค่ตัว
โอ้โห
Enforcer ก็พอครับ
ใช่ครับโอ้แล้วก็ซื้อได้อีกตัวด้วยนะครับตอนนี้
โอ้ครับแต่ว่า
แต่ เขาจะเลือกที่จะ reroll หรือเปล่าเขาลืม <laughs> เขาลืมครับว่าเขาซื้อได้อ๋อเขาจะซื้อตัวนี้มาเก็บไว้ครับ
โอ้โหซื้อวัดใจแล้วฮะอันนี้
ใช่ฮะ อาร์ เอ็น จี God ครับ
เจอกับจอห์นโดครับซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจอห์นโดเป็น comp อะไรนะเพราะว่าเราไม่ได้ดู
ว่ายังยังยังไม่ได้เห็นเลยครับน่าจะเป็นผสมหรือเปล่าครับ
มาแล้วฮะ จอห์นโดมาเป็นโอ้โหแต่ว่าเป็นอันนี้ก็โหดนะครับ
โอเคครับผสมฮะ โอ้โหคลิปสวยจัดๆครับโดนปาดคอครับ
โอ้ย คือต้องบอกว่า creep สวยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าต้องขึ้นกับการวางตำแหน่งของออสการ์นะเพราะว่าเหมือนวางแบบนี้คือเหมือนวางให้
ใช่ครับ
creep อะครับต้องดูครับ
โอ้แล้วคลิปตายแล้วครับตอนนี้
แต่เนี่ยครับคือ
โอ้แต่เทสสวยครับได้ overkill มา
ครับ ฝั่งของออสการ์เองเนี่ยไอ้ฝั่งของจอห์นโดเองมีตัวก๊าซคอยเลอร์ครับเป็นเนี่ยซึ่งน่าจะเพียงพอครับอย่างนี้
นี่ชิงจะตายเลยหรือเปล่าครับโอ้โหแล้ว trade การ์ดคอยเลอร์ไปแบบนี้ไม่ไงโอ้โอเคครับตัวเล็กตัวเล็กครับเฮ้ย
อ่าโอเคตัวเล็กครับตัวเล็ก ถ้า
อ๋อไหวครับไหว
อย่างนี้ก็ยังไม่ตายอย่างนี้ออสการ์ยังไม่ตายครับแต่ก็จะรับ damage ไปไม่น้อย
โอ้ยแล้วเขา trade ตัวแบบ tier สูงทิ้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้คือมังกรพักดีมังกรเขาเรียกว่ารักดี
รักดีครับ
รักเจ้าของอะตีตัว
นี่
damage
ครับ
สูงๆทิ้งไปก่อนไม่งั้นโดนนะ
ออสการ์ครับโดนออสการ์ต่อไปจะต้องไป
โอ้โหนี่เขาจะ triple ตัวไอ้นี่จริงๆเหรอครับ
ออสการ์เจอกับจานยาวฮะตัวไหนฮะ
<laughs> ตัวไฟเนี่ยครับ
ตัวไฟ
ตัวไฟเขามีสองตัวแล้วนะ
เอาไหม
โอ้โหแล้ว up เลยแบบไม่รีรอฮะ
ต้องต้อง up แล้วครับถือว่าเป็นการขึ้นห้าที่ช้านะสำหรับสำหรับสำหรับเอสำหรับออสการ์ครับ
ใช่ครับ แล้วเขา sell ไปเมื่อกี้เขา sell อะไรไปนะครับไม่ไม่ทันเลย
ดูไม่ทันเหมือนกันเดี๋ยวนะ วันนี้นี่มาเพื่อ
โอ้มาแล้วครับ
ฝั่งของอาจารย์ยาวครับอาจารย์ยาวมาเป็นสาย
โอ้แล้วทริปทริปโอ้โหแล้วดู
ไลท์แฟง
ดูบนมือเขาฮะ
โอ้โห
เขาดองไว้กี่ใบวะครับ
โอ้โหจานยาวนี่สามารถหาอเมากาดอเอ้ยยังยังไม่ได้ครับต้องหกก่อนแต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าแบบ
ใช่ครับ อุ้ยทำไมมือเขาปีศาจครับของนอสมูครับจันเยานะครับ
จานยาวที่พยายามจะหาพวกท็อกซินพวกอะไรเนี่ยนะ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
พยายาม
triple แบบ
แต่เนี่ยครับพลังของบรานครับ buff กันอร่อยอร่อยครับนี่ครับคลังเกอร์ buff เข้าไปอีกครับ
โอ้โห
buff บวกสี่บวกสี่ไปอีกโอ้โหสนุกสนานเลยครับอาจารย์เยาเล่นเป็น
แล้วก็ Discover เรื่อยๆครับในท็อกสปินมาแล้วครับ
เล่นเป็นมิตร ท็อกซินมาแล้วครับในที่สุด เนวิเกเตอร์
อ่าถูกต้องครับแล้วก็เซีย
อ่าโอเคครับแล้วก็ท็อกซินใบหนึ่งครับ
ผมว่าท็อก
เสียไหม
อ๋อท็อกเซียดีกว่าครับเซีย triple ครับ
เสียเสียจริงครับอ่า อ่าจริงครับโอ้โหนี่ครับโอ้ปาฏิหาริย์จานเยาฮะ
โอ้โห มือหลอกแบบเบ่งกล้ามแบบเต็ม
มาแน่นๆแล้วฮะนี่นะครับเริ่มแล้วครับตัวแรกครับ
โอ้เราเราไม่ทิ้งเลยนะครับเพราะตัวนั้น tier สูงนะฮะเวลาทำ
ครับ
damage คือแบบ
แล้วจานเยาครับที่ดูนี่ยังไม่ discover นะ ยังถือไว้ด้วยนะ
โอ้ยเรามาแล้วครับ
นาทีหน้าครับได้ครับเอาไว้ใช้กับอมากาดอนถ้ามีได้ เอามา
เขามีมังกรอยู่แล้วครับเขาสามารถใช้ได้ครับแล้วมีใบหนึ่งยังไม่ discover เลยนะครับ
ครับโอ้โหจานเยานี่ต้องบอกว่า ถ้ารอดไปได้ครับ
ตอนนี้จะรอดอยู่แล้วครับเพราะว่า stat โดยรวมนี่สูงกว่าทางฝั่งของ
ครับฝั่งของตัวออสการ์พอสมควรนะ
ออสการ์ใช่ครับ
อืม แต่ตอนนี้บอกว่า
อุ้ยแต่ว่าทางฝั่งของเซลเลตฮีโร่นี่ trade แบบ trade น่ากลัวอยู่นะครับ คือ trade
ครับ
คือแบบตี ดี วาย ชิลทิ้งทุกตัวเลยฮะ
จริงครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เร็วมากนะครับ game นี้ game ที่เราถือว่าค่อนข้างยืดยืดเยื้อนะ แต่ game นี้ครับแป๊บแป๊บนี่มีคนบินไปเยอะแล้วครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือแค่สี่คนแล้วก็มีโอกาสครับเดี๋ยวนะตอนนี้
โอ้โห แล้ว trade ไม่สวยเท่าไหร่ฮะ แต่ว่าโอ้ยชนะเฉยเลยครับ
อู้จานยาว
โอ้แล้วลิชคิงโดน damage หนักด้วยนะครับ เพราะว่าทางฝั่งของ
สี่บวกสองบวกหกเกือบตายครับสิบสองโอ้โห
เกือบตายครับ สองเลือดเหลือสองเลยฮะ
โอ้โห
เอาละฮะลิชคิงนี่คือแบบออสการ์บอกอะไรกันครับเนี่ยโดนอีกแล้วเหรอ
แต่ต้องบอกจานยาวไม่บอกว่าของครบนะ แต่ต้องดูครับตอนนี้คอมผสมผสมแบบนี้เอามาตอนไม่ไม่มันคงต้องมาเอ็กซ์หน้าครับไอ้
เขาจะ โอ้โห ไม่ไม่น่าคุ้มครับ
ครับ
ขายแบรนด์ทิ้งผมว่าขายแบรนด์น่าจะขายแบรนด์ทิ้งนะครับ
เอ่อได้ครับ หรือว่าแต่เดี๋ยวดูก่อนก็ได้ครับว่า
หรือไม่ก็อาจจะขายมือหลอกทิ้งด้วยครับไอ้ไอ้
สิบหกสามสิบอะนะ
ใช่ครับใช่
ก็ได้ครับ ขายเบิร์กไอทิ้งก็ได้ครับ
อ๋อเขาเลือกที่จะซื้อแซปมาครับ
ก็โอเคครับ เอาไว้แก้ทางได้
ออกมาแล้วครับ
ฝั่งของเจษครับเจษ
จิกกับออสการ์ครับ
เจษเองโดนเพิ่งโดนตบไปนะ เพิ่งโดนของเพิ่งโดนน่าจะเพิ่งโดน
ว่าแต่ผมสังเกตไม่มีใครเล่น Element
จอนโดตบ
ไม่มีใครเล่น Elemental สักคนเลยนะครับ
ต้องบอกว่ามันเล่นไม่ง่ายนะ คือคือ
ตั้งแต่โดน nerf ตั้งแต่ Ragnarok โดน nerf แล้วก็
คือแล้วแล้วถ้าเกิดไม่ได้ถ้าไม่ได้โนมิเร็วอะครับ มันไม่ได้เล่นง่ายนะ
ใช่ครับ
คือไอ้ไม่เข้าจะมีสองแบบนะครับ แบบแบบแรกก็คืออย่างเงี้ยเล่นใช้โนมิแบกอีกแบบที่สองก็คือเล่นแบบไม่ up tier ครับ อยู่แค่ tier สองแล้วเล่นปั๊มตัว Molten Rock อย่างเดียว
อ่าแล้ว
ซึ่งมีคุณเมลิซ่าครับเคยเคยเล่นไว้ในรอบออนไลน์นะ
แล้วก็ไปไหนแล้วครับ
เอ้แต่เขาตอนนั้นเขาจบที่สองนะครับ
อ๋อ
คือเขาเล่นเขาเขา up แค่ tier สองครับ ตอนนั้นแล้วแล้วเขาปั๊มประมาณตูดเป็นร้อยครับ
แต่ว่าเจอพวก poison ทีเดียวก็คือแบบ
แต่แต่ตอนนั้นคือแบบมันไม่มีใครเล่น Poison ไงเขาเลยรอดถึงที่สองก็คือแต่ถือว่าเป็นแผนที่น่าสนใจนะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำง่ายแล้วกัน อ่า
อ่าใช่ครับ
ครับ ต้องต้องต้องเชี่ยวชาญแล้วก็ต้องต้องค่อนข้างเข้าใจพอสมควรนะว่า
ก็จริงครับก็จริง
ว่าจะอยู่รอดไปถึงท้ายเกม
ผมว่าลิชคิงน่าจะโดนแน่เลยครับรอบนี้
นั่นดิครับ ฝั่งของเจษก็โอ้โหนี่มัน
เจ็ดก็หนาอยู่นะครับ
เจษเจษนี่เจษนี่อย่างกับเล่นเป็นจอร์จเลยดูดิมีแต่มีแต่ดีวายชิว
<laughs> meta นี้ที่ไวชิมันมาครับมันเริ่มกลับมาแล้วครับ
เนี่ยทั้งสองฝั่งครับดูครับ ฝั่งนี้สามฝั่งนี้อีกสี่ครับ โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วออสการ์ก็คือออสการ์คือไป
โอ้ยออสการ์เขามีตัวทางฝั่งของเซลเลตซีโร่ครับ
ครับก็จะเป็นดีบอสหกตัวนะห้าหกตัวครับ ที่ที่ติดโล่ได้ต้องดูครับ อันนี้จะเป็นการตีที่ใช้เวลาพอสมควรนะ
แต่ว่าถ้าบวก stat โดยรวมทางฝั่งคุณเจ็ดเยอะกว่าครับ
ครับผม ใช่ครับ
ก็เลยแบบอาจจะได้เปรียบทางด้าน stat แต่ว่าถ้า trade ไม่ดีเนี่ยก็
ครับ
น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ มันต้องมาดูกันฮะ ใครเปิดก่อนได้เปรียบนี่ครับพี่เต้ไม่ได้เปิด <laughs> ไม่ใช่พี่เต้
ไม่อ่าครับ
เซลเลตฮีโร่ไม่ได้เปิดก่อนนะครับ
ไปแลนโอ้โหเข้าใส่ตัวสวยด้วยครับ ไปใส่ตัวฮาร์เบสโกเลมขนาดใหญ่ครับ
แล้วเราก็เติมอีกฮะเติมรัวๆเติมยาวๆโอ้โห
โอ้ โอ้โหออสการ์ไม่ธรรมดานะครับ ตานี้ครับ
เอาแล้วฮะออสการ์ ต้องได้รางวัลออสการ์หรือเปล่าครับจังหวะนี้
นั่นดีครับ เอาแล้วครับ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าคู่ที่สู้กันมันนะแบบที่เจ็ดกับที่หกกับที่แปดกับตาที่แล้วครับ
สวนกันไปสวนกันมาฮะ
ตอนนี้ top four ทั้งคู่ครับ โอ้โห เออแต่ตอนนี้ต้องดูครับเพราะว่าทางฝั่งของตัว Draconic Enforcer ครับแต่อาจจะไม่พอนะ
เป็นไปได้ครับ
ต้องดูอาจจะไม่น่าจะพอ เพราะว่าตัวของเจตยังติดนี่อยู่
โอ้ย
ยังมี
ติด ดีวาย Shield อยู่ครับอ๋อโอ้โหแล้ว trade กันไป
นี่ครับติดไปเยอะ อย่างนี้เรียบร้อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงโอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยเลยครับ
อย่างนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหเจตครับ
ไม่ไหวฮะ
เก็บออสการ์ไปได้ครับ ใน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  fight นี้ครับ
ไม่นะออส ออสการ์ที่สี่หรือเปล่าหรือเป็นที่สามอะออสการ์
สี่หรือสามนะครับอาจจะสี่นะ ต้องดูว่าจอห์นโดรอดหรือเปล่านะ
น่าจะที่สี่ใช่ไหมฮะ จอนโดน่าจะรอดอยู่มั้งครับจอนโด
อ่าต้องดูครับจอห์นโดตอนปาโตยาวอะครับรอดที่แน่
<laughs> เอาตัวยาวเมื่อกี้คอมเขาดูดุมากเลยนะครับ
ๆครับ
โอ้ยมาแล้วครับ triple หุ่นยนต์ครับแล้วก็ซื้อแบบไม่รีรอฮะ
โอ้โหไปแต่ว่า Defecto Bot ที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นหนึ่งตัวที่คนไม่ค่อยชอบที่คนไม่ค่อยชอบ
ดีฮะ
triple นะ เพราะว่ามัน
โอ้ยคาริกอสมาครับ
ช้าไปมากเลยฮะอ่ะต้องมาเอ็กซ์หน้าแล้วมั้งตอนนี้
น่าจะ
คาริกอสน่าจะไม่ทันแล้ว
ใช่ครับโอ้ยแล้วดู
เล็กเกินไป
triple ฮะ triple
ตัวไซโคนนะครับตัวไหนฮะอ๋อตัวไบเอ็กซ์หน้า
ไม่ฮะ triple นะมาเอ็กซ์นาครับ
<laughs> จริงๆก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะอ๋อโอเคครับแสดงว่าจอห์นโดบินไปแล้วฮะ
โอ้ เอาจอนโดบินไปแล้วฮะตอนนี้เหลือปาโต
ทางทางทีมงานแจ้งมาเป็นปาโตยาวกับเจ็ตครับต้องดูครับว่าเจ็ตเนี่ย
ใช่ครับ อุ้ยนี่มันลิตเติ้ลกากนารอสนี่ครับ
ครับใช่ครับ
<laughs> นี่เห็นไหมฮะมันบอกว่า equal the elemental tears
อ๋อเออห่วยไปเยอะไปเนาะ
ใช่ครับอันนี้คือกากเลยครับ
เออพี่ก็ว่าตอนบ่ายเล่นอยู่ทำไมไม่ไม่ใหญ่เลย <laughs> เออจริงครับจริงครับขอบคุณมากครับกากไปเยอะเลย
ผม ใช่ครับ ผมนั่งอ่านแผนมาคืนคือแบบฮะ
โอ้
อะไรนะนี่
คนละเรื่องเลยนะ
มันคือแบบ stat มันหายไปเยอะมากเลยครับถ้าเทียบกันจริงๆเอาละลงมาแล้วครับ My X หน้า
อันนี้อ่าอันนี้เดี๋ยวขอเป็นเป็นจอของฝั่งปาโตยาวก็ได้ครับถ้าเกิดอยากดูนะครับถ้าเปลี่ยนทันนะได้โอเค
อาร์ เอ็น จี นะครับ <laughs> จำจีมะเขือปอแปะอ่ะเรียบร้อยแล้วครับปาโตยาว
เอาละครับ ไฟนี้ต้องบอกว่า
The last fight แน่ๆครับผมบอกเลย
ไม่ก็ยังไม่แน่นะ
ผมว่าเพราะว่าแต่ละตัวนี่คือ damage เกินสิบสองนะครับถ้ารวมกันอุ้ยแล้วมี junk bot จริงๆครับ
โอมาจริงครับแต่ว่าโหฝั่งจานยาวต้องบอกว่าบอร์ดแต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ไหวนะเพราะว่าฝั่งจานยาว้ไม่มีดีไวชิลเลยครับ
โอ ปาโตยาวนี่ไม่มีตัวฟื้นครับ
ใช่ครับตายแล้วตายเลยฮะแล้วฝั่งดีเฟนต์ตัวบัตรตัวนี้ก็ไม่ยอมตายครับลุกขึ้นมาหวดตลอดครับ
แต่ถ้าเหลือ defense ไอ้ defender bot เอ้ยถ้าเหลือ bot ตัวหนึ่งนี่ก็คือหมายความว่าก็ยังรอดอยู่นะครับทางปาโตยาวยังพอ comeback กลับมาได้เอ้าเอ้าเอาชนะเฉยเลยครับ
อ่าใช่ใช่ อ้าวอย่างเอาอย่างนี้มาตัวชนะครับ อ้าวเฉยเลยครับโอ้โหสูสีจริงๆตอนแรกดูแบบดูว่าเจจะเอาอยู่นะกลายเป็นปาโตยาวชนะต้องไปต้องไปไฟกันต่อครับ
รอบสุดท้ายก็ต้องไป fight กันต่อ
อย่างไฟกันต่อครับผม
รอบต่อไปน่าจะ last fight แล้วครับแต่ของ
ใกล้เคียงฮะแต่ต้องบอกว่าทั้งสองคนไม่ค่อยมี minion ตัวแบบของของฝั่งตัวยาวไม่มีอามากาดอนนะไม่มีพวก minion แบบไล่แพงๆ
เอาละนี่ผมว่าน่าจะซื้อมังกรคู่เลยครับ
ตัวไหนฮะมังกรโอ้มาแล้วครับเซลเลตทองครับ
โอ้มาแล้วครับเซลเลตฮีโร่
โอ้อย่างนี้ปาโตยาวได้พื้นที่อะ
เขาจะขายทิ้งหรือเปล่าครับเจ็ดสี่ทิ้งหรือเปล่าฮะ
ตัวไหนฮะอ๋อนาดีน่านาดีน่าก็ขายได้นะครับเพราะว่ามีมีแค่เป้าเดียวนะตอนนี้
แต่แต่ทางเซลเลฮีโร่ได้ถึงสองเป้าเลยนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวหาของก่อนนะครับอามากาดอนครับนั่นแหละครับที่ต้องการครับ
โอ้มาเกดอนเรียบร้อยฮะแล้วแล้ว
นั่นแหละครับ
แล้วเขาเล่นหลายเขาเรียกว่าอะไรนะหลายเผ่าด้วยครับ เฮ้ยเขาไม่เลือกครับ
ครับ อุ้ยเขาเป็นเป็นเป็นบาร์เกอร์เกิลโอ้โหแสดงว่าเป็นเมอร์ล็อกก็ได้ครับก็ยังได้ครับเพราะว่า
เขาเลือกได้ ใช่ครับ
โอ้แต่ก็ถือว่าน่าสนใจแสดงว่ากะไม่วัดดวงนะอย่างนี้คือกะเอาชัวร์
เล่น play safe ครับ
play safe มากๆครับ แต่ตอนนี้เขาจะอาจต้องการ
แล้วเขา
Toxfin เพิ่มอีกสักตัวนะครับอยากให้ตัวของเมิร์กไอตัวเมิร์กไอมีพิษนะ
หรือว่า
เอ่ออาจารย์ยาวยังสามารถซื้อได้หนึ่งตัวนะอ๋อหาหาก่อนดีกว่าครับ
โอ้โห
ไม่ได้สักตัวไหมครับ
หมายได้สักตัวก็โอเคนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าฝั่งของเจ็ตเนี่ยมันมีตัวน่ารำคาญเยอะมากนะ
หรือว่าจะเอาโฟกริปเปอร์ไปตีทางฝั่งเพราะว่ามีตัวทอนเห็นไหมครับถ้าโฟกริปเปอร์ตีคือดีวายชิวหายสองเลยครับ
ครับ
เอาแล้วเขาเลือกโฟกริปเปอร์มาฮะแล้วซื้อนกแก้วมาคอมาแล้ว อ๋อซื้อมาเขาไม่ได้ใช้ครับเขามาตั้งบอร์ดเฉยๆโอ้แล้วเขาเขาใส่นี่ใส่จังบอร์ดแล้วฮะ
อ่าครับอ่าครับผม ไปครับ เนี่ยครับคือความความพีวายชิวของเจ็ตเนี่ยอาจจะทำให้ตอนนี้เขาพลิกได้นะ
โอ้โห แต่ว่าเขาเปิดทีหลังนะครับเพราะว่าตัวเขาน้อยกว่า
ใช่ครับเขาตัวเขาน้อยกว่าใช่ต้องมาดูครับ
ปลาตัวเหย่านี่คือน่าจะได้ตีก่อนแล้วแบบ
โดยเทลฮีโร่นี้จะวิ่งเข้าไปใส่ สองตัวนะครับต้องดูครับ
ยังไงก็ยังไงก็ตายครับ
ต้องดูเขามีอะไรบ้างครับ
โอ้โหแล้วได้ไมเอ็กซ์ห้า
โอ้โหเข้าพิษหมดเลยครับโอ้โหอย่างนี้
ยิ้มเลยครับยิ้มแล้วฮะ
อย่างนี้ยิ้มเลยครับ
ปลาตัวเหย่ายิ้มแล้วฮะ
โอ้โหอย่างนี้ยิ้มเลยครับ
โอ้มังกรยักษ์ครับ
โอ้ชนกันแบบสิงสาราสัตว์มากครับตอนนี้
โอ้ม
โอ้โหเมืองอันนี้ใหญ่มากโอ้ตานี้ตาตัวยาวดูดีครับ
เอาแต่ว่าโดนปลดดีวายแบบงงๆฮะ
ใช่ครับแต่เนี่ยนี่คือความแสบของคอมเมกอะครับ โอ้แต่ตีดีครับ
ใช่ครับ เอาแล้วฮะทางเจ็ตนี่ยังไงครับโอ้ไม่ไหวฮะ
เต็มไม่ไหวแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวนะสิบห้าสิบสี่ตัวนี้ต้องดูครับว่าจะวิ่งไปตรงไหน
ไม่ไหวแล้วครับเจ็ต สิบห้าสิบสี่ถ้าวิ่งไปทาง โอ้โหแล้ว
แต่ไม่พอครับอย่างนี้เรียบร้อยครับ
แล้ว แล้ววิ่งแบบอย่างนี้เรียบร้อยฮะแตก เรียบร้อยฮะผมว่าเจ็ตน่าจะเสียอาชีพครับ
เรียบร้อยครับหกหกบวกนี้เรียบร้อยครับกลายเป็นปาโตเยาครับ
ปาตัวเยา
โชว์ฟอร์มสมกับเป็นหนึ่งในเต็งหนึ่งนะเก็บแชมป์ไปได้ครับใน
ใช่
ล็อบบี้นี้ครับ แต่ในฝั่งของเจ็ตเองต้องว่าทำได้ดีนะจากบ๊วยรอบที่แล้วกลายมาเป็น
ใช่ครับ
รองแชมป์ใน
เป็นรองแชมป์
ใน